บทสรุปราศีกรกฎในครึ่งปีหลัง 2568 กรกฎราศีของคนอบอุ่น และมีหัวใจที่เต็มไปด้วยความรัก พื้นฐานตัวตน อ่อนไหวต่อความรู้สึกชอบดูแล เอาใจใส่คนรอบตัว รักครอบครัวและความมั่นคง การงาน ครึ่งปีหลังมีเกณฑ์รับผิดชอบงานที่เกี่ยวกับครอบครัวอสังหาริมทรัพย์ หรือโครงการระยะยาว เหมาะกับงานที่ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบ โชคลาภมาจากบ้านหรือที่ดิน เดือนกันยายนและพฤศจิกายนมีโอกาสดี การเงิน รายได้มั่นคงจากงานประจำแต่รายจ่ายเพื่อบ้าน และคนในครอบครัวสูง ความรัก คนโสด เจอคนถูกใจผ่านเครือญาติหรือคนใกล้ตัว คนมีคู่ความสัมพันธ์อบอุ่นแต่ควรหาเวลาพักผ่อนร่วมกัน สุขภาพ ระวังระบบกระเพาะและการพักผ่อนไม่เพียงพอ สรุปดาว การงาน 4 ดาว โชคลาภ 3 ดาว การเงิน 3 ดาว ความรัก 4 ดาว สุขภาพ 3 ดาว คำแนะนำครึ่งปีหลัง ให้ความสำคัญกับครอบครัวและสุขภาพจิตเป็นอันดับแรก กดหัวใจกดติดตามเพื่ออัปเดตดวงชะตา และเรื่องราวดีๆได้ที่นี่ ขอบคุณครับ